ปุ๊บตายปั๊บ ปวกบ่มดบ่ เสร็จบักกองดอง สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับกำจัดมดกำจัดปวกด้วยวิธีง่ายๆบ่ต้องเปลืองตังค์บ่ต้องไปจ้างเขามากำจัดบ่ต้องไปซื้อไอ้ที่มันแพงๆเขาทำได้ทำเองกำจัดได้อีหลีใบก้งใบเก้งแพง <laughs> ฉีดได้น้อยเดียว อันนี้เราทำเองอยู่คิงนิ่ง ตายแอดแลดฉีดปุ๊บตายปั๊บอยู่คิงนิ่งเลย <laughs> อันนี้ดีอีหลีนะพี่น้องมีร้อยตายร้อยทำจังใดไปเบิ้งยาเส้นยาสูบแบบแบบยาม้วนบ้านเฮานะพี่น้องไปหาซื้อน้ำไอ้ร้านนั่นเขามีนะพี่น้องบ่ว่าสิกาแมว ขาวแมวดอนเฮียงก็ได้นะพี่น้องนะเป็นยาเส้นน้ำเป่าน้ำเป่าธรรมดานะพี่น้องเอา จากเท่าใดก็แล้วแต่สิทำมากทำหน่อยนะพี่น้องนะไอ้ส่วนนู่นก็ที่เขาเทสมาเรียบร้อยนะครับ แบบได้ผลเอายาเส้นเนี่ยพี่น้อง แช่น้ำเปล่าไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จังสี่เลยนะครับแช่ไว้จังสี่ประมาณจะครึ่งครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องกรองเอาแต่น้ำจากยาสูบนะครับกรองเอาแต่น้ำมันนะครับก็เทลงไปเลย จวกลงไป ออกมาเป็นรูปนี่นะพี่น้องเขาก็สิบีบน้ำ น้ำที่ในในนี่นะครับ บีบเอาเลย ตามด้วยเหล้าขาวเหล้าซี่สิบบ้านเขาก็ได้นะหรือว่าเหล้าหยังก็ได้นะ ที่คอยเป็นเหล้าขาว <laughs> นะพี่น้องนะ เอาประมาณจังซี่นะ ไอ้โดยที่น้ำประมาณนี้เขาก็เอา กะเอาประมาณ ให้มัน balance กันนะพี่น้องนะอันนี้น้ำยาสูบ อันนี้เหล้าขาว เทลงไปผสมเลย น้ำยาล้างจานหรือว่า น้ำยาล้างห้องน้ำก็ได้นะพี่น้องนะ ประมาณจาก ประมาณจังซี่แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เทผสมลงไป คนคนเพื่อให้มันเข้ากันนะพี่น้องนะนี่เขาก็ได้น้ำยากำจัดปลวกกำจัดมดแบบเรียบร้อยแบบเห็นผลเลาะเกินร้อยเลยแหละพี่น้องนะ อันนี้เกินร้อยเน้นย้ำว่าเกินร้อยวิธีใส่บ่ยาพาดช็อตเด็ดหาแบบขวดฉีดสเปรย์นะพี่น้องมากรอกใส่เลยนะครับกรอกใส่แบบนี้นะ กรอกใส่ไปเลย หรือพี่น้องสะดวกแนวใดทำได้เบิดทุกรูปแบบนะพี่น้องเสร็จเรียบร้อย บัดที่นี่สิได้ผลหรือบ่ได้ผล มันก็ต้องทดลอง มันก็ต้องเบิ้งเฮ็ดให้เบิ้งเห็นจะจะมดขึ้นบ้านเจ้าเป็นสายจังสี่เลยบ่มีบ่บ้านเจ้าอ่ะ แบบนี้บ่มีปัญหา เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิกำจัดให้เบิ้งอยู่คิงนิ่ง ฉีดปุ๊บตายปั๊บโตกำจัดมาแล้ว ฉีดให้เบิ้งเด้อ นี่ เห็นแบบสดๆเลยนะพี่น้อง อยู่คิงนิ่งเลยนะนั่นบ่ขยับเลย <laughs> ห้องนี้บ่ฉีดนะครับ ฉีดไปเลย เท่านี้เท่านี้นะครับ นั่น ตายแอดแลด บ่รอดบ่รอดนะครับ นี่คือฉีดปุ๊บตายปั๊บเบิ่งผลงานอีกทีนะครับ นี่ ตายแอดแลดเสร็จบักกองดองนะครับผู้ละยาวเป็นสายไป เบิ่งหมดแล้วที่นี่มาเบิ่งปวก นี่คือสายทางปวกนะพี่น้องผู้ละมันสิขึ้นน้ำบ้านหรือน้ำนี่อย่างก็แล้วแต่นะครับ ปวกนะครับ ปวกนี่คือปวกทั้งนั้นนะฉีดอีละ เออฉีดพออย่าไปฉีดหลาย เดี๋ยวสิหาว่าของบ่ดี <laughs> นะครับเขาฉีดเพราะโดนพอให้มันเปียกซื่อๆนะพี่น้องนะนี่ เสร็จบักกองดองบ่บัดทีเนี่ย บ่ขยับบ่บัดทีเนี่ยนะครับ นี่แหละ บ่ถึงนาทีนะพี่น้องประมาณครึ่งนาทีนี่ก็ว่าโดนแล้วนะครับ ครับปวกนะครับ ฉีดเลย ซ้ำนี่ก็ บ่รอดแล้วนะครับ นี่ อยู่คิงนิ่ง <laughs> บ่รอดเลยนะพี่น้องนะ นี่ <laughs> มดแดงไฟถ้าอยู่น้ำดินจังซี่ ต้องฉีดให้ชุ่มแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้าฉีดลงไป ดินมันสิซึมดูด ไอ้น้ำยาเฮานะครับ นี่มันก็สิตายคือกัน แต่ว่าสิตายยากกว่ามดชนิดอื่น จังซี่แหละพี่น้องนะสูตรกำจัดมดกำจัดกำจัดปวกสูตรอีสานบ่เจ้า <laughs> บ่ได้ทำขายนะ พี่น้องทำได้ <laughs> เพราะว่าทำได้ทุกคนกำจัดได้ทุกคนมดปวกช่องอีสานบ่เจ้า เน้นให้พี่น้องประหยัดแบบเห็นผล ขอแค่กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ